ตำรวจสอบสวนกลางเปิดปฏิบัติการฟอกตัวเป็นไทย EP 2 ทลายขบวนการสวมบัตรประชาชนเถื่อน ภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปราม กระจายกำลังเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหา 10 ราย แบ่งเป็นกลุ่มนายหน้า 4 ราย และเจ้าหน้าที่รัฐ 6 ราย ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม รวมถึงเอื้อประโยชน์ให้บุคคลไร้สัญชาติ สวมสิทธิ์เป็นคนไทย ผ่านการย้ายทะเบียนบ้าน และจัดทำบัตรประชาชนปลอม การสืบสวนเริ่มจากการตรวจพบการโพสต์โฆษณารับทำบัตรประชาชนไทยในโซเชียลมีเดียจีน XHS เมื่อเมษายน 2568 ก่อนขยายผลจนนำไปสู่การออกหมายจับและค้นหลายพื้นที่ ทั้งปทุมธานี นนทบุรี และล่าสุด 11 กันยายน ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาและยึดหลักฐานได้ครบ เบื้องต้นผู้ต้องหาบางส่วนรับสารภาพ ขณะที่บางส่วนให้การปฏิเสธ คดีนี้ถือเป็นการเปิดโปงขบวนการใหญ่ที่มีทั้งนายหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐสมรู้ร่วมคิด ตำรวจสอบสวนกลางย้ำหากประชาชนพบเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับการสวมบัตรเถื่อน สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ CIB หรือสถานีตำรวจใกล้เคียง เพื่อสืบสวนขยายผลต่อไป สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต